สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะ คือเรื่องสิ่งมีชีวิต ครั้งนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 30 ค่ะ ที่ให้ขีดเครื่องหมายถูกทับสิ่งมีชีวิต และกากบาททับภาพที่ไม่มีชีวิต แมวเป็นสิ่งมีชีวิต ใส่เครื่องหมายถูก แก้วน้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ใส่เครื่องหมายกากบาท รถจักรยานเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ใส่เครื่องหมายกากบาท ยุงเป็นสิ่งมีชีวิต ใส่เครื่องหมายถูก ผีเสื้อเป็นสิ่งมีชีวิต ใส่เครื่องหมายถูก และรูปสุดท้ายนะคะ ตุ๊กตาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ใส่เครื่องหมายกากบาท นักเรียนเรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ ข้อแรกเลยคือไม่หายใจ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่หายใจ ข้อที่2นะคะ ไม่ต้องการน้ำและอาหาร 3. ไม่มีการขับถ่ายของเสีย 4. ไม่มีการเจริญเติบโต สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ 5. ไม่มีการสืบพันธุ์ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถออกลูกออกหลานได้ 6. ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า 7. ไม่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเองได้ค่ะ จบแล้วนะคะนักเรียนกับเรื่องสิ่งไม่มีชีวิต ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน สามารถเปิดดูได้ในหนังสือเรียนหน้าที่ 28 และหน้าที่ 29 วันนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหนึ่งหน้า คือหน้าที่ 31 ให้นักเรียนนำตัวอักษรที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับรูปภาพค่ะ ทำกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ